สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงบำเพ็ญพระกุศลถวายสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีและสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์เป็นการส่วนพระองค์ วันนี้เวลา 15 นาฬิกาสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จออกณตำหนักพิมานอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีขออภัยค่ะณตำหนักพิมานมาศอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีทรงบำเพ็ญพระกุศลถวายสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีและสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์เป็นการส่วนพระองค์ในการนี้ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระรัตนตรัย แล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยหน้าพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีและสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์หลังจากพระครูทัศนียคุณากรเจ้าคณะอำเภอสัตหีบและเจ้าอาวาสวัดสัตหีบประธานสงฆ์ถวายศีลจบแล้วทรงกล่าวคำถวายสังฆทานแล้วทรงประเคนเครื่องสังฆทานถวายประธานสงฆ์และพระสงฆ์ตามลำดับจากนั้นทรงทอดผ้าไตร5ไตรพระสงฆ์5รูปสดับปกรณ์ทรงหลังทักษิโณทกพระสงฆ์ถวายอนุโมทนาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจเพื่อความเป็นอยู่ที่ดีของประชาชนและประเทศชาตินานับประการมีพระราชดำริให้จัดตั้งมูลนิธิแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีหรือพอสวเพื่อออกหน่วยตรวจรักษาพยาบาลแก่ประชาชนในพื้นที่ทุรกันดารหลังจากเสด็จสวรรคตเมื่อวันที่ 18 กรกฎาคม 2538 สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ทรงสืบต่อพระราชภารกิจตราบจนสิ้นพระชนม์ปัจจุบันสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงดำรงตำแหน่งประธานกิตติมศักดิ์ทรงมุ่งมั่นสืบสานพระราชปณิธานและพระปณิธานของทั้งสองพระองค์ทรงทุ่มเทพระวรกายทรงงานเสด็จไปทรงเยี่ยมประชาชนและทรงติดตามการปฏิบัติงานของหน่วยแพทย์พอสวทั่วทุกภูมิภาคเพื่อพระราชทานขวัญกำลังใจ โอกาสนี้พระราชทานพระวโรกาสให้นายแพทย์ยุทธโพธารามิกเลขาธิการมูลนิธิพอสวเฝ้าและพระราชทานพระดำรัสด้วยทรงห่วงใยสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ในปัจจุบันทรงตั้งพระปณิธานที่จะดูแลสุขภาพอนามัยของประชาชนให้สมดังที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ทรงดำรงตำแหน่งประธานกิตติมศักดิ์มูลนิธิพอสวเพื่อบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้แก่ประชาชนสืบไป